แหวนรอบนี้ดีมากเลยมี เดี๋ยวตัวมีลองส่งตัวมีดูดีกว่า ว่ามีจะได้ผุดออก skin Mythical Tail เดี๋ยวพี่เข้าตัวหลักแป๊บ ก็ โอ้ยเพื่อนๆเลยต้องรีบแล้วว่ะแม่เขามาเขาไม่เงียบละ ก็ ตัวหลักพี่ไม่แรงนะเนี่ยตัวหลักพี่ก็มีหลายอันอยู่นะ เนี่ยเดี๋ยวพี่ค่อยเติมแล้วกัน Valor Pass เดี๋ยวพรุ่งนี้นะมาลุ้นพร้อมกันเนาะ นี่ตัวหลักกูไม่เล่นเนี่ยตัวหลักไม่มีเหมือนกันเนี่ยวงแหวน อุ้ยวงแหวน เฮ้ยทำไมเสียงดนตรีมันดังจังเดี๋ยวตัวหลักเก็บไว้เล่นที่อันที่ไม่มีแล้วกันเนี่ยไม่มีแค่ skin แอทิกเห็นไหม มา <laughs> ให้ตัวลองให้ตัวเด็ก buff ไปเลย จะได้ไปหัดเล่นได้ ก็ลูกแก้วสีทอง มีเป็นร้อยเนี่ย ก็พอพี่รับจากตรงนี้ไงเนี่ยน้องๆเนี่ย ปุ๊บตรงนี้ มันไม่ขึ้นว่ะ เราต้องมาตรงนี้นะตรงตะกร้าปุ๊บตรงนี้เห็นไหมรับตรงนี้ปุ๊บได้แล้วนะ เอ้า เอ้า
โอ้
เอ้านี่ไงแล้วโค้ดลิเลียน่ามีเอามาแปะไว้ด้วยมันใส่ได้วันที่2ไม่ใช่เหรอใช่ป่ะพรุ่งนี้ใช่ไหม
ได้
เสียงใครปิดประตูดังวะ อ่ะ เนี่ย มันยังไม่ได้มันได้พรุ่งนี้น้องๆเอาตอนแรกมันก็ให้รับวันแรกก็ได้แล้วนี่หว่าแต่ไม่เป็นไรเราเติมเดี๋ยวเราได้เนี่ยลูกแก้ว10ลูกแน่นอนเนี่ย เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยมาดูกันก็ได้ พรุ่งนี้แสดงว่าพรุ่งนี้มันจะมาดิเออนี่ไงเรามาแลกต่ออ่ะ ก็สุ่มได้2ครั้งเดี๋ยวมาดูตัวหลักจะได้ไหม พี่จะไม่พูดเยอะแล้วนะเดี๋ยวกดไปเลยแล้วกันน้องๆอาจจะชอบสไตล์แบบกดเยอะๆเสียงมันอาจจะดังด้วยตัวเนี้ย เพราะว่าแม่เขากลับมาแล้วเขาจะควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนแม่เขาเป็นแบบ เหมือนตัวจุดชนวนอ่ะเหมือนเขาอยู่กับพี่เขาก็จะแบบ เหมือนเมื่อกี้มันใกล้เวลาแล้วมันก็เริ่มปั่นแล้วนะ พอแม่มาปุ๊บเหมือนชนวนระเบิดติดเลยมันก็จะไม่อยู่สุขละ กำลังไวต่อต้านเลย ไม่มีอะไร เนี่ยก็เตรียมไว้เติม Valor Pass แหละแต่ว่า มาตรงนี้ อันนี้ไม่สุ่มอ่ะสุ่มเล่นในสปอง คาเฟ่คาเฟ่ <laughs> คาเฟ่นี่สวยนะ skin เอสเกมอ่ะ เอ็นเกมมาดูกันโอ้ยตัวนี้มี75หรอ สุ่มได้3ครั้งเหรอ เอาว่าเนี่ยแต่ว่า skin ที่จะออก เห็นไหมเหมือนที่พี่บอกมาพี่มี skin เซมฟินแล้วเห็นไหมตัวเนี้ย skin อันเนี้ยมีมา2รอบแล้วให้หลานไป ID นึงแล้ว เฮ้ยโอ้โหมันน่าสุ่มจริงปะเนี่ย คือมันน่าสุ่มจริงปะเนี่ยคือถ้ามันไม่ออกคือมันไม่ออกแต่ถ้ามันออกมันออกไปครับผมวาโทโนอะมะมะวาวา ไม่คาดหวัง
โคนานน
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับผมหลับตาปุ้มเรียบร้อยเอาไปแบบเร็วๆเลยกันนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีไทยดียะเอ็นดูเออพอก่อนลูกพอก่อนนะครับ
โคนานน โคนานน โคนานน
โอ้โหเอา skin เซฟิตออก
โคนานน
โอ้ยโคตรหลอนเลยว่ะกู พอจะรันเปิดทุกวันไงอ่ะเปิดให้เขาฟังทุกวันครับผม